ครับผมสวัสดีครับพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนอีกคือเก่าเนาะครับเนาะครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับผมอีกคือเก่านะครับกับเซียงแอ็ดเมืองอุบลนะครับผมครับมื้อนี้อาหารการกินก็คือเก่าครับง่ายๆอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้คิดอยากตำถั่วปีครับผมอืมถั่วปีถั่วแหล่บ้านเฮานะครับเนาะผักแก้มเอ่อตำลึงลวกแล้วก็มะระขี้นกครับผม อืมแล้วก็ผักชะอมครับผมผักขาบ้านเฮานะครับเนาะอืมกับไก่ทอดโอ้กับหมูทอดนิดๆหน่อยๆครับผม มามาครับวันนี้ไม่ต้องว่าหลายครับผมว่าหลายสิบ่ได้กินอืมมาครับแซ่บๆน้ำกันลุยเลยอืม อืมพี่น้องเอ้ยคือสิเผ็ดอีกคือเก่าเนาะบาดนี้เนาะ อืมอืมอืม ลูกไส้กับกวนคือเก่าน่ะพี่น้องอืม มาครับ อือหือ อืม
ไม่เกิดก็
อืมอืมอืม
อืม
อืม
No. Yeah.
อืม
Yeah.
อืมอืมอืม เอาไปกินไป ลูกไส้กวนพี่น้องอืม
What is that?
อืมครับครับผม โอ้ยมันคักเนาะพี่น้องเลย ใส่ก็ได้ มาครับ มาละกินนก แซ่บขนาดพี่น้องเลย ทำหมกถั่วปีอืมมันโดนกินเทีนึง อืม อืม โอ้เผ็ดขนาดพี่น้องเลย อืม มันถือใจคักเรื่องบาดนี้มา อืม มาละ อืม เด็ดขาดพี่น้องเอ้ย มันแซ่บครับ อืม โอ้เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ยมาครับ อืม อืมมันใช้ได้ครับ อืม อืมได้ได้ได้ เอาแคบหมูไหมพ่อ โอ้ยอยากเนี่ยพี่น้องเอ้ยอืม อยากน้ำลูกน้ำเต่าน้ำ อืม มันแซ่บครับพี่น้อง อือหือ อืมเก่งมาก
ดู
อืมไปไปนอนอยู่เนาะ
นี่
ไปนอนอยู่ที่นอนรอพ่อเด้อไป บอกง่ายถือตัวผู้ขา อืมลูกชายผม บอกให้ไปนอนรอก็ไปนอนรอเลยเด้อืม กันกวนก็คือกวนรถ อืม จับครับพี่น้องเลย ถั่วปีกับปลูกเองพี่น้อง อืมปลูกเองอาศัยพื้นที่ข้างๆห้องนี่แหละครับผมอืม ปลูกพอได้กิน มะระขี้นกนี่กะ เก็บเอา ข้างทาง ครับผักตำลึง เก็บเอาข้างทางคือกันพี่น้องอืม พาลูกไป แล่นเล่นแล่นออกกำลังกายอยู่ถนนกะเก็บมานำทาง ผักนั่งอ่างหญ้า จังบ่ได้ซื้อเขาพี่น้องอืม อืม พี่น้อง โอ้ย มันแซ่บหลาย อื้อหือ แซ่บคักพี่น้องตำถั่วปี อืม ตำใส่บักกอกความนั่นเนาะ อืม ตำใส่บักกอก บักถั่วปีต้องตำใส่บักกอกครับ อืม ตำบักถั่วปีนี่แซ่บเด้อพี่น้อง คันผู้ใดว่าตำบักถั่วปีบ่แซ่บนี่โอ้ แสดงว่าบ่เคยกิน คันคนอีสานเนี่ย รู้จักครับ บักถั่วปีคืออิหยัง ตำบักถั่วปีนี่ แซ่บกว่าบักถั่วฝักยาวนะครับ มันจะหวานกว่ากันครับผม อืม โอ้ เผ็ดขนาดพี่น้องเลย อืม อืม อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กินบ่เบิดดอก อืมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่เนาะครับเนาะอืมคลิปหน้าจังว่ากันใหม่พ้อกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเนาะครับผมสวัสดีครับผม